อ่าจิต โดยกิจนะ ทีนี้เราก็มาดูหัวข้อที่หนึ่ง จิตที่ทำหน้าที่ ห้าอย่าง ก็ไปดูสิว่า รูปแบบเดิม จิตดวงไหนบ้างที่ทำหน้าที่ห้าอย่าง มีสองดวงไหม สองดวงคืออุเบกขาสันตีรณจิตสองใช่ไหมคะ อุเบกขาสันตีรณจิตสองนะมีสองดวงคือ อุ อุสันสอง ถูกไหมฮะเออจิตที่ทำหน้าที่ห้าอย่างนะ ใครไม่เห็นมั่งเขาทำหน้าที่ตั้งห้าอย่างอ่ะใครไม่เห็นมั่งคะ <laughs> เห็นกันแล้วนะชัดเจนมากเลยนะจะบอกให้ แล้วจิตที่ทำหน้าที่สี่ล่ะ สี่มีกี่ดวง แปดดวงไหมคือมหา วิปากจิตแปดนะแปดคือมวิแปด เห็นไหมมวิแปดนะ เดี๋ยวเขียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ดวงคือนี่รู้กัน ให้คุณเขียนให้คุณเขียนไปดวงคือดวงคือเนี่ยนะ อาจารย์จะเขียนตรงนี้ให้ อันนี้มีสอง สองคือ
อาจารย์
สันสอง อันนี้คือ ม เอออย่างนี้ดีกว่าอ่ะ จิตที่ทำหน้าที่สามอย่าง กี่ดวงฮะ มีเก้านะเก้าคือ มหคตะวิปากจิตเก้า มหคตะใครยังหาไม่เจอฮะรูปวิบากห้ากับอรูปวิบากสี่นะคะ เก้าดวงนะ สามดวงมีเก้า คือ นะ มหคตะวิเก้า เออมหคตะวิเก้า นี่นะคะ จิตที่ทำหน้าที่ สองอย่าง มีกี่ดวงฮะ สองอย่างมี สองดวงเหรอ ดูให้ดีนะ ทำหน้าที่สองอย่างนะ
มีอา
สิบเอ็ด
ดวงสิบเอ็ดดวง
สิบเอ็ดดวง
จิตที่ทำหน้าที่สองอย่าง
สองดวงค่ะ
สองอย่างนะ
สิบสองดวง
อ๋อสิบสอง
สิบสองมีอะไรมั่งเหรอคะ
สองดวง
จิตที่ทำหน้าที่สองอย่างสองอย่าง ไม่ได้ให้นับจิตให้นับกิจ จิตที่ทำหน้าที่สองอย่าง อกุศลทำหน้าที่กี่อย่าง อกุศลทำหน้าที่อย่างเดียวนะชวนะนะ
สองอย่างอ๋อ
สองอย่าง
อ่าทวีสิบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่าง
ก็มีสอง
อย่าง
ละหนึ่ง
ดวง
เดียว
หนึ่งหนึ่งนะ
ก็มีสองดวง
สัมปติชนะทำหน้าที่อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
สันตีรณะที่เป็นเบกขาเนี่ยทำหน้าที่ตั้งห้าอย่างพูดไปแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าทีนี้มาดูตรงสันติสมนัสสันติใช่ไหม
อ๋อสันติมีสองอย่าง
ทำหน้าที่สองอย่างคือ
ตัต
ตถากับ
ตัทากับสันิติ
สันต อันนี้หนึ่งดวงแล้วนะ
ครับ
มาดูตรงปัญจทวาราวัชนะจิตอีกหนึ่งดวง ทำหน้าที่สองอย่างใช่ไหมคะ
ปัญจ
เออขอโทษค่ะ
ไม่ใช่
มโน
ปัญจทำหน้าที่อย่างเดียวคืออามโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งทำหน้าที่สองคือ
มโน มโน สอง อา
อากับ
โว
โว เนาะ ทาสีทำหน้าที่อย่างเดียวนะคะชะทีนี้ตอนนี้กำลังหาจิตที่ทำหน้าที่สองอย่าง
สองอย่าง
มีสองดวง
สองดวง
ใช่ไหมคะสองดวงนะหาเจอหรือยังคะเนี่ยคนที่งงๆอยู่เนี่ย
หายงงแล้วค่ะ
ฮะ
เอาแล้ว
สองดวงคือ เอ่
เอ่อ
อ
สม
ไปสับสน
สม
สมสม
ตะกี้
สัน
สันหนึ่ง
สับสนไปเอาทวิ
กับมโนหนึ่ง
มันตีกันกันตรงนี้เนี่ย
ตีกันนะใช่
ใช่
อันนี้อันนี้เพิ่งจะจำ ปรากฏว่าพอมานี่อีกล้วนเลย
ล้วน
เออเครื่องรวนเครื่องรวนมันยังไม่
ล้วน
error นะแต่แค่รวน แล้วก็มโนอีกหนึ่งเนาะ
สมสันติมโนอีกหนึ่ง
อ่ามโนอีกหนึ่ง สมสันนี่ก็ทำหน้าที่ตะนะ
ตะนะ
อ่าตถากับสันติ มโนทำหน้าที่สองอย่างคืออาโว
อากับโอ
ใช่ไหมอากับโว
อา
นะสองดวง นี่นะจิตทำหน้าที่สองอย่างต่อไปจิตที่ทำหน้าที่อย่างเดียวเอาแล้วนะเยอะนะคราวนี้นะ
อย่างเดียวเยอะ
อย่างเดียว
อย่างเดียวนี่ นอกจากเขาทำหน้าที่ชวนะอย่างเดียวแล้วใช่ไหม
ชาวนะอย่างเดียว
อันนี้ได้ห้าสิบห้าแล้วนะพูดถึงอะ
ห้าสิบห้าใช่
ห้าสิบห้าหรือว่าแปดสิบเจ็ดแล้วนะยกอันนี้ไว้ก่อนไปหาจิตที่ไม่ใช่พวกนี้ที่ทำหน้าที่อย่างเดียว
แปดสิบเจ็ด ในทวิสิบ
ทวีสิบได้ไหมสิบดวงได้ไหม
ทวิสิบ
ไม่ได้
เออสิบแล้วนะ
แล้วก็สามอีกสอง
ไม่ได้
ทวีสิบได้นะ จากครูยานจิตสองทำหน้าที่หนึ่งอย่างคือทัศนะใช่
เอาหนึ่งอย่าง
ทัศนะ
ไหม
อ๋อ
เขาทำหน้าที่อย่างเดียวนะอย่าอย่าอย่าโก่งก้มนะ
อย่างเดียว
อย่าเพิ่งไปไหนให้มาอยู่กับที่กับทางก่อน
อย่างเดียวใช่ สิบใช่ ทวีสิบ
จากครูวิญญาณจิตสอง
สองดวงแต่ไม่แต่ทำหน้าที่อย่างเดียว
ทำหน้าที่อย่างเดียวคือ ถูกหลอกเลยเนี่ย คือทัศนกิจนะโสตวิญญาณจิตสองทำหน้าที่อย่างเดียวคือ
ครับ
สวนกิจใช่ไหมเห็นไหมทวีสิบจริงสิบดวงจริงเราเอามาไว้ตรงนี้แหละที่เป็น
สาวนะ
แต่แต่แต่ละดวงทำหน้าที่อย่างเดียว
ดวงดวงอะนะ อ่าแต่ทีนี้ตอนนี้เรากำลังจะเอาจิตที่ทำหน้าที่อย่างเดียวจิตที่ทำหน้าที่อย่างเดียว
อย่างเดียว อย่างเดียว
อ่าได้ทวีสิบแล้วนะ
ครับ
สิบละทีนี้มาอีกว่าในอเห มีจิตดวงไหนที่ทำหน้าที่อย่างเดียวอีก
สัม
สัมปฏิชนะอีก
สอง
อีกสองดวงนะเป็นสิบสองนะ
แล้วก็ปัญ
มาอีก
ปัญจมโน
ปัญจทวาราวัชนะจิตอีกหนึ่งดวงใช่ไหม กี่ดวงละ ตะกี้มันสิบสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามแล้วนะสิบสามดวงแล้วนะ สิบสามดวง
สิบสาม
นะสิบสามแล้วนะคะหาสี่อย่าไปนับนะหาสี่นี่เดี๋ยวเขามาอยู่ตรงนี้นะ เอออย่าไปนับหาสี่สิบสามละ มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เอาสิบสามมาบวกกับห้าห้าใช่ไหมงานนี้
ครับหกสิบแปด
อ่าสิบสามบวกกับห้าห้าได้ หกแปดเอาสิบสามมาบวกกับ
แปดสิบเจ็ด
แปดเจ็ดได้เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อย
ร้อยพอดีไหม
หนึ่งร้อย
โอ้ ใช่ไหมคะ ถอนหายใจเลย เออนะเพราะฉะนั้นจิตที่ทำหน้าที่หนึ่งอย่าง มีหกสิบแปดหรือหนึ่งร้อยดวงนะตรงนี้นะ โอ้โห หกสิบแปด หรือหนึ่งร้อยดวงนะ
ตั้งสติให้ดี
ใช่ค่ะ สิบสามนี่ เดี๋ยวเขียนสิบสามก่อนสิบสาม สิบสามดวงนี่คือนะเดี๋ยวเอาสิบสามออกมาให้ก่อน สิบสามดวงคือ อ่าทวีสิบใช่ไหมคะ
ทวีสิบ สาม
ทวีสิบนะ
สามสอง
อ่าสามสอง แล้วก็ปัญจ
หนึ่ง
ครบนะคะสิบสิบสองสิบสาม สิบสามทีนี้เอาชะ อ่านะห้าสิบห้าหรือแปดสิบเจ็ดเนี่ยนะคะมาบวกกับชวนะนะชวนะอีก ตรงนี้นะเอาอากุลงมา
สิบสอง
นะชวนะนะ ชวนะห้าห้าหรือ
แปดสิบเจ็ด
ชะห้าห้าหรือแปดเจ็ด ดวงคืออากุ
สิบสอง
สิบสองหาสี่
หนึ่ง
อ่าหาสี่หนึ่ง
ม
ม
แปดม
ม
แปด
อ่ามกี่แปด
มหา
มหาคตะนะฮะ มหาคตะนี่คือรูปห้า อารูปสี่ อันนี้ก็รูปห้า อารูปสี่นะคะเป็นมหาคตะนะ
คตะ
อ่ามหา มหาคตะกุเก้า
มหา
กี
เก้า
มหาคตะกิเก้า
กุ
อ่า
โลกุตระ
โลกุตระแปดหรือสี่สิบ
โลกุตระแปดหรือสี่สิบ นี่แหละค่ะ ในส่วนที่เราต้องหาให้เป็น นะ ไม่ยากไม่ยาก
อย่าสับสน
เออมันสับสนหัวข้อนิดหน่อย แต่ตั้งหลักให้ดี มนสิการใจให้ดีว่าถ้ากิจ กิจคือสิบสี่วิ่งลงมาเลย
สิบสี่
ถ้าจิตเนี่ยมีแค่หัวห้าหัวข้อเห็นไหม
อืม
อันนี้มีตั้งสิบสี่หัวข้อ นะ โลกุตแปดเป็นสี่สิบ สังเกตให้ดีนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เห็นไหม
ห้าสี่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่ง นี่เป็นเล็กๆน้อยๆอ่ะเราจะต้องดูให้นิดนึง มันจะได้ทำให้จำได้ดีขึ้นค่ะ นะ อ่า อันนี้ถ้า จิตโดยกิจมีห้าหัวข้อจิตโดยกิจมีห้าข้อนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งตรงนี้นะ ถ้ากิจนะกิจก็คือสิบสี่เนาะกิจโดยจิตไล่ลากลงมาเลยสิบสี่ข้อ แล้วก็หา ถ้าได้สองหัวข้อนี้แล้วเดี๋ยว ได้มาจากที่หาจากดวงจิตใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยนะ เหมือนกัน จิต ทำหน้าที่อะไรอย่างที่บอกเมื่อเช้าจิตทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวเจตสิกเขาก็ทำหน้าที่แบบนั้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าจิตทำหน้าที่นี้อย่างเช่นว่าอุสันสอง เขาทำหน้าที่นี้ใช่ไหม อุสันสองทำหน้าที่นี้แล้วก็อุสันสองทำหน้าที่ห้าอย่าง เห็นไหม อุสันสองทำหน้าที่ห้าอย่างนะทำหน้าที่ห้าอย่างมีตรงไหนบ้างอันนี้นี่เนี่ยเห็นไหมอุสันสอง นี่มีอุสันสองละอันนี้ก็อุสันสอง มาข้างล่างก็อุสันสอง นะ สันนะเนี่ยสันตีนอนเนนนะ อันนี้ก็อุสันสอง อันนี้ก็อุสันสองเห็นไหมมีห้าที่ใช่ไหมเนี่ย อุสันสองปอปลา อุสันสองภวัง เห็นไหม ไล่ลงมา อุสันสองนอนเนนนะสันตีนะ ลงมา อุสันสองปะทาต่อเต่านะ อุสันสองจุติห้า
เออ
นี่ เห็นไหมฮะ มันละเอียดขึ้นเรียนมันต้องรู้มากขึ้น <laughs> นะคะอันนี้วิธีการดูวิธีการหา เดี๋ยวเราจะได้หาว่าเจตสิกที่ประกอบกับจิตดวงนี้ดวงนี้ดวงนี้ ถ้าเขาประกอบกับดวงนี้เขาต้องทำหน้าที่แบบนี้ถูกไหมถ้าเขาไปประกอบในนี้ เขาก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ เข้าใจใช่ไหมคะเจตสิกถ้าไปประกอบกับจิตไหนจิตนั้นทำหน้าที่อะไรใช่ไหมคะตัวก็คือตัวเจตสิกเนี่ย ก็ทำหน้าที่เหมือนกันกับจิตทุกอย่าง